สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมที่มีหลากหลายชนิดมากทั้ง หก ตะกอ สาม ตะกอธรรมดา และ สาม ตะกอเหยียบเหาะด้วยนะคะ สวยๆค่ะ เชิญชมได้เลยนะคะ